ฝึกวันละ 3 ท่าเป็นเวลา 33 วันแล้วมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลังของเราค่ะ มาฝึกกันเลยค่ะ ในวันแรกนี้เราจะใช้ท่าเด็กหมอบนะคะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ ท่าเด็กหมอบนี้ เด็กหมอบค่ะ จะมีประโยชน์ต่อหลังค่ะ จะช่วยยืดแผ่นหลังเราช่วยกระตุ้นในระบบท้องเราที่สำคัญส่งผลต่อจักระด้วยนะ ใครดูเรื่องพลังงานจะส่งผลต่อจักระที่1และจักระที่2ค่ะ นั่งทับส้นเท้าลงไปนะ แล้วพาหน้าอกลงไปหาต้นขาค่ะ แล้วค่อยๆวางมือ แล้วค่อยๆวางหน้าผากลงไปค่ะ เวลาจะขึ้นก็พามือมาวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้า พาตัวเองขึ้นมาค่ะสำหรับท่าที่1ท่าที่2คือท่า Cat and Cow นะคะ โดยการที่วางเข่าใต้สะโพก วางมือใต้หัวไหล่ค่ะ การที่เราวางแบบนี้เวลาหายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องค่ะ ยืดมองบนเลยค่ะ คลายไปที่คอบ่าไหล่ด้วย แล้วหายใจออกโก่งค่ะ โก่งก้มลงไปคางให้ชิดอกนะคะ ซึ่งท่าที่2นี้เราจะเป็นการกระตุ้นแผ่นหลังของเราทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่นอกจากแผ่นหลังแล้วเรายังได้เรื่องกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่แขนแล้วก็ข้อมือของเราด้วย เราจะกระตุ้นไปที่ช่องท้องของเราด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญเราจะได้ในเรื่องของสะโพกค่ะ ปรับในเรื่องของกระดูกเชิงกรานให้เขามีการเคลื่อนไหวเพิ่มน้ำหล่อลื่นในข้อต่อของบริเวณสะโพกให้กับเรานะคะสำหรับท่าที่2ในท่าที่3นั่นคือท่าชื่อภาษาไทยเรียกว่าสุนัขก้มนะ หรือว่า downward dog ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากที่เราอยู่ในท่าคานเข่านะคะ เมื่อสักครู่เราตั้งปลายเท้าค่ะ และเรายกหัวเข่าขึ้นให้ลอยดันสะโพกไปที่ด้านหลังก่อนนะ หน้าท้องให้ไปหาต้นขา ค่อยๆลดศีรษะลงให้อยู่ในระดับเดียวกันกับแขนเรา แล้วค่อยๆยืดขาขึ้นไปค่ะ ท่านี้จะเป็นให้เป็นสามเหลี่ยมเลยนะ ส่งสะโพกขึ้นไปนะคะ เขม่วท้องด้วย เวลาจะลงก็วางเข่าลงมาค่ะ ท่า downward dog เนี่ยจะเป็นการคลายแผ่นหลังให้กับเราทั้งหมดเลย เป็นการกระตุ้นพลังแขนพลังหัวไหล่ของเรา แล้วก็ในส่วนของช่องท้องได้บริหารกระตุ้นการย่อยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้กับเราค่ะ ส่วนเรื่องขาเราด้วยเรื่องต้นขาทั้งหมดยืดขาแล้วก็ได้ยืดน่อง ไปฝึกต่อเนื่อง3ท่ากันเลยค่ะสำหรับวันนี้นั่งที่ขอบเสื่อเลยค่ะ นั่งทับส้นเท้ายืดอกเปิดกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ หงายมือทั้งสองข้าง วางบนหัวเข่าผ่อนคลายให้สบายค่ะ การเคลื่อนไหวของเราจะเคลื่อนไหวพร้อมลมหายใจนะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับตัวพาหน้าอกลงเดินมือไปค่ะ วางหน้าผากลงไปตรงนี้ สูดลมหายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออก เหยียดมือไปให้สุดแขน กางมือออกไปให้กว้าง ท้องแขนหนีบหูไว้นะ เอาละจะพาขึ้นค่ะ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมา อยู่ในท่าคานเข่าขอ cat and cow เลย ใครที่ดูแล้วกล้ามเนื้อของเราไม่ตรงจัดระเบียบมือใหม่นะ จัดระเบียบหัวเข่าใหม่ หายใจเข้ายืดอกค่ะ หย่อนท้องลงไปนะ แอ่นหลังนะคะท่านี้ แล้วหายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักค่ะ ขอพาทำแค่ชุดเดียว สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับคืนมา ปลายเท้าตั้งนะคะ เอาละพอปลายเท้าตั้งเสร็จเรียบร้อย สูดลมหายใจเข้ายกหัวเข่าขึ้น ค่อยๆดันสะโพกและโด่งขึ้นไปค่ะ ท้องให้เขมว หายใจออกอยู่ตรงนี้ กดตัวเองลงไป กดตัวเองคือกดศีรษะกดอกลงไปหาพื้น เอาละเขย่งปลายเท้า พาหัวเข่ามาวาง เท้าราบกับพื้น หมอบลงไปชายโพส หมอบลงนะ คราวนี้จะพาเป็นท่าละ2ลมค่ะ แขนเหยียดยาวไปนะคะ กางฝ่ามือออกให้กว้าง ยืดไป กระติบปลายนิ้วไปให้สุดแขนเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวค่ะ ขออีกหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ 2ลมครบแล้ว หายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมาค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บจัดระเบียบตัวเอง มือหัวไหล่ให้ตรงฝ่ามือนะ ตรงนี้อีก2ลมค่ะ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องและกระดกก้น หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักมองไปที่สะดือ ลมที่2ค่ะ สูดลมหายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องกระดกก้นให้เยอะคลายหลังเราค่ะ แล้วหายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักมองไปที่สะดือ เอาละพอครบ2ลมเสร็จเรียบร้อยกลับมาตรงกลางค่ะ ปลายเท้าตั้ง ยกหัวเข่าให้ลอย ดันสะโพกไปหาหน้าขานะ แล้วค่อยๆยืดเหยียดขา ใครที่ส้นเท้าลอย ปล่อยไปนะคะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าตึงเกินไป อนุญาตให้งอขาซ้ายขวาได้นะ ใครไหวแล้วค่อยๆกดอกเหยียดขาให้ตรงค่ะ ยืดขายืดน่องยืดแผ่นหลัง ค้างท่าอีก2ลม หายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว แขมวนะคะ ท้องแขมวไว้ หายใจเข้าอีก1ลมค่ะ แล้วหายใจออก เขย่งปลายเท้า แล้ววางหัวเข่าลง เท้าราบกับพื้น นั่งทับส้นเท้าหมอบลงไป ชายโพสวางข้อศอกลงไปได้นะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายข้อมือที่เราส่งพลังไปที่มือของเราที่แขนของเรา เอาละอยู่ตรงนี้ขอ3ลมนะ 3 2และ 1เหยียดมือไปให้สุดแขนค่ะ ท้องแขนให้เฉียดใบหู กางฝ่ามือออกให้กว้าง สูดลมหายใจเข้ายกตัวขึ้นมาอยู่ในท่าคานเข่า หายใจออกจัดระเบียบตัวเองให้ดีก่อน วางมือให้กว้างนะ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องลงไป หลังให้แอ่นกระดกก้นขึ้น แล้วหายใจออกช้าๆค่ะ สัมพันธ์ลมหายใจ หายใจเข้าลมที่2ค่ะ ขอ3ลมนะ แล้วหายใจออกค่ะ หายใจเข้าลมที่3ค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับคืนมา ปลายเท้าตั้ง ยกหัวเข่าให้ลอย ดันสะโพกหาต้นขา แล้วค่อยๆยืดส่งสะโพกขึ้นสูง เข้าสู่ท่าดาวเวิร์ดกดอกลงไป สายตามองไปที่เท้าของเราค้างท่า 3 2และ 1 เยี่ยมมากค่ะ เขย่งปลายเท้า วางเข่าเท้าราบ นั่งทับส้นเท้า คราวนี้เราจะไม่ขยับนะต่อเนื่องท่าเลย หายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมา หายใจออกจัดระเบียบกล้ามเนื้อ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องกระดกก้น หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักมองไปที่สะดือ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับมาปลายเท้าตั้ง หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางเข่าเท้าราบหมอบลงไปชายโพสหายใจเข้ายกตัวขึ้นมาจ้ะ หายใจออกจัดระเบียบกล้ามเนื้อ หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องกระดกก้น หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักค่ะ หายใจเข้าพาตัวกลับคืนมาปลายเท้าตั้ง หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไปให้สูง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางเข่าเท้าราบหมอบลงมาชายโพสหายใจเข้ายกตัวขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้อง หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบัก หายใจเข้าพาตัวกลับคืนมาปลายเท้าตั้ง หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นไปเลย แล้วหายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกเขย่งปลายเท้าวางเข่าเท้าราบ ค่อยๆนั่งทับส้นเท้าแล้วหมอบลงไปค่ะ 3 2 และ1ฝ่ามือวางข้างหัวเข่าสูดลมหายใจเข้าค่อยๆพาตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วก็ สำหรับวันนี้เราจะฝึกกันวันละ3ท่าค่อยๆปรับ ที่ลมหายใจเราปรับพลังลมปราณของเราพร้อมกับค่อยๆกระตุ้นกล้ามเนื้อไปนะคะเราจะใช้เวลา 33 วันแล้วมาดูว่าเราจะเป็นอย่างไรบ้างเจอกันในคลิปที่2ค่ะ นามัสเตนะคะ